คุณกำลังรับฟังรายการเล่าไปหลอนไป สนับสนุนความหลอนโดย สักลายมือเศรษฐีอาจารย์เกล เสริมดวงชะตาพลิกชีวิต ลิขิตจากลายเส้น สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมขอพาทุกท่านไปฟังเรื่องหลอนจากต่างแดนกันบ้างนะครับ โดยเรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนที่เจ้าของเรื่องเพิ่งจะเรียนจบปริญญาโทอยู่ที่อเมริกาใหม่ๆ และด้วยความที่ในตอนนั้นเธอเพิ่งจะคบกับแฟนหนุ่ม ทั้งคู่จึงตัดสินใจจัด Road Trip เพื่อเดินทางไปเที่ยวตามรัฐต่างๆ2ต่อ2 แต่ทว่าระหว่างที่ทั้งคู่เดินทางไปยังรัฐแห่งหนึ่ง มันกลับมีเหตุการณ์สยองขวัญเกิดขึ้น จนทำให้เธอไม่อยากกลับไปเหยียบที่รัฐแห่งนั้นอีกเลยก็ว่าได้ กับเรื่องที่มีชื่อว่า ตามล่า ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวหลอนๆของเรา อยากขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราอยู่กับประสบการณ์หลอนๆของคุณปลา ซึ่งเธอได้ส่งเข้ามาทางอีเมลของเล่าไปหลอนไป ผมจึงขออนุญาตหยิบยกเอามานำเสนอให้ทุกท่าน ได้เสพความหลอนกันอีกตามเคยนะครับ โดยประสบการณ์ดังกล่าวที่คุณปลาส่งเข้ามาเนี่ย มันเป็นเรื่องราวที่เธอได้มีโอกาสไปรับฟังต่อมาจากเพื่อนสาวคนหนึ่ง และผมขออนุญาตเรียกเพื่อนของเธอคนนี้ว่าคุณรุ้งแล้วกันนะครับ อีกทั้งผมต้องขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันให้ดีๆด้วยนะครับ โดยเหตุการณ์ทั้งหมด ผมต้องขอพาทุกท่านย้อนกลับไปเมื่อ 7 ปีที่แล้ว หรือราวๆปีพ.ศ. 2560 ในตอนนั้นคุณรุ้งเธอมีโอกาสได้ย้ายไปเรียนต่อที่อเมริกา จนกระทั่งช่วงฤดูร้อนของปีที่เกิดเรื่อง หลังจากที่เธอเรียนจบป.โทมาได้หมาดๆ คุณรุ้งที่เพิ่งจะคบกับแฟนหนุ่มที่มีนามว่าคุณโจ ก็อยากทำความรู้จักกันให้มากกว่านี้ จึงคิดที่จะจัดทริปไปเที่ยวกัน2ต่อ2 ในตอนนั้นคุณรุ้งเธอก็อยากบินไปเที่ยวที่เกาหลีมากๆนะครับ แต่คุณโจกลับมองว่ามันเป็นการสิ้นเปลืองเกินไป เพราะทั้งคู่เพิ่งจะเรียนจบมาใหม่ๆ จึงอยากเซฟเงินเพื่อสำรองเอาไว้ ก่อนที่คุณโจจะเสนอความเห็นของเขา ว่าเราสามารถขับรถทำ Road Trip เที่ยวในอเมริกาได้ ทางคุณรุ้งที่เห็นว่ามันดูแปลกใหม่ ก็เกิดความสนใจไปด้วยกับความคิดเห็นของคุณโจในตอนนั้น ในขณะที่วางแผนการเดินทางสำหรับไปเที่ยว คุณโจก็อธิบายให้เธอฟัง ว่าระหว่างเส้นทางที่เขาจะขับรถพาเธอไปเที่ยวเนี่ย เขาจะขอแวะที่รัฐรัฐหนึ่ง เพื่อที่จะไปเยี่ยมเยียนเพื่อนสนิทของเขาที่บ้านสักหน่อย ซึ่งตัวคุณรุ้งเองก็รู้สึกเซ็งเล็กน้อยนะครับ เมื่อได้ยินว่าจะต้องแวะเข้าไปที่รัฐแห่งนี้ เนื่องจากรัฐดังกล่าวมันเปรียบเสมือนเมืองที่เป็นทางผ่าน และไม่ได้มีอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษ แต่ตอนนั้นเธอก็ไม่อยากขัดใจแฟนหนุ่ม จึงยอมตกลงตามที่โจเขาแจ้งเอาไว้ เมื่อวันเดินทางของทั้งคู่มาถึง คุณโจก็พาเธอขับรถมุ่งหน้าไปตามเส้นทาง ที่มีการวางแผนกันมาไว้เป็นดิบดี แล้วก็มีการแวะเที่ยวตามจุดต่างๆตามสไตล์ของ Road Trip จนกระทั่งขับรถกันมาได้หลายชั่วโมง พวกเธอก็ไปเจอเข้ากับร้านร้านหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับร้านมิลเชคอยู่ตามข้างทาง ทั้งสองคนจึงตัดสินใจว่าจะแวะพักรถสักหน่อย และคิดว่าจะลงไปซื้อข้าวของขึ้นมาไว้ทานบนรถ เพราะจะได้ออกเดินทางกันต่อไวๆ คุณโจจึงอาสาที่จะลงจากรถเพื่อไปซื้อของ ส่วนคุณรุ้งก็มีหน้าที่สั่งอย่างเดียวว่าเธอต้องการทานอะไรบ้าง ในระหว่างที่คุณรุ้งกำลังนั่งรออยู่บนรถ เธอก็สังเกตเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งที่ท่าทางน่ากลัว ลักษณะคล้ายกับคนไร้บ้าน เพราะตามเนื้อตัวของชายคนนี้ดูเปื้อนมอมแมม แถมเขายังมีสิ่งที่ดูเด่นเป็นเอกลักษณ์ นั่นก็คือรอยสักเป็นรูปดาวที่ปรากฏอยู่บนใบหน้า และด้วยความที่ชายคนนี้อยู่ไม่ไกลจากรถ ประกอบกับคุณรุ้งที่เปิดกระจกรถเอาไว้อยู่ก่อนหน้า จึงทำให้เธอได้กลิ่นเหม็นสาบที่คาดว่าจะโชยออกมาจากตัวของชายคนนั้น แต่แล้วจู่ๆชายแปลกหน้าก็เดินตรงเข้ามาที่รถของคุณรุ้ง พร้อมกับเอ่ยถามเธอว่าเธอหลงทางมาหรือเปล่า วินาทีนั้นคุณรุ้งที่นั่งอยู่คนเดียวบนรถ เธอก็รู้สึกเป็นกังวลอยู่ไม่น้อยนะครับ แต่ยังไม่ทันที่เธอจะได้ตอบอะไรกลับไป แฟนของเธอที่เดินกลับมาที่รถพอดี ก็ร้องตอบชายคนนั้นไปว่าไม่ครับ พวกเราไม่ได้หลงทาง เราแค่แวะมาพักรถกันเฉยๆ ชายปริศนาหันหน้าไปพูดคุยโต้ตอบคุณโจ ทำนองประมาณว่าไม่ค่อยเจอนักท่องเที่ยวเข้ามาย่านนี้สักเท่าไหร่ ก่อนที่จะถามกับพวกเขาว่าจะเดินทางไปไหนกันต่อ แต่ตอนนั้นคุณรุ้งก็ชิ่งตอบไปก่อนว่า เรากำลังจะไปอีกเมืองหนึ่ง เนื่องจากเธอรู้สึกไม่สบายใจกับชายแปลกหน้าคนนี้ จึงไม่อยากบอกสถานที่จริงๆที่กำลังจะเดินทางไป ก่อนบทสนทนาของทั้งสองฝ่ายจะจบลง ชายแปลกหน้าคนนั้นก็พูดจาราวกับว่าเขาหลุดมาจากหนังสยองขวัญ ด้วยประโยคธรรมดาธรรมดาที่ชวนให้ขนหัวลุกว่า แล้วไว้เจอกันใหม่นะเด็กๆ คุณโจที่เห็นอย่างนั้นจึงส่งสายตาไปให้คุณรุ้งเอากระจกขึ้น ก่อนที่เขาจะตัดสินใจขับรถออกมาจากที่นั่น นอกจากนี้ในตอนที่ขับรถออกมา คุณโจยังสังเกตผ่านกระจกหลังอีกว่า ไอ้ชายประหลาดคนนั้นมันน่าจะมากับพวกอีก 2-3 คน และพวกมันก็ทำท่าชี้ไม้ชี้มือมาทางรถของพวกเขาที่กำลังขับออกมา ช่วงพลบค่ำของวันเดียวกัน บนถนนที่ทอดยาวและมีแค่รถของพวกเขาทั้งคู่กำลังแล่นอยู่ จู่ๆทั้งคุณรุ้งกับแฟนก็ได้ยินเสียงคล้ายกับเหมือนมีรถคันอื่นไล่จี้ท้ายมา แต่พอมองไปยังกระจกมองหลังก็ไม่เห็นว่าจะมีรถสักคัน จนทั้งคู่ต้องหันมองหน้ากันด้วยความสงสัยก่อนที่คุณรุ้งจะถามแฟนว่าเราโทรแจ้งตำรวจไว้ก่อนดีไหมเพราะสถานการณ์ในตอนนั้นมันเริ่มที่จะดูแปลกๆไปหมดแล้ว ทางคุณโจจึงบอกว่าถนนเส้นนี้น่าจะมีพวกจุดที่เป็นป้อมตำรวจทางหลวงอยู่ยังไงก็ให้คุณรุ้งลองเปิด GPS แล้วดูว่าป้อมตำรวจอยู่ห่างจากพวกเขาไปอีกไกลเท่าไหร่ พวกเขาจะได้ขับรถไปที่นั่นเพื่อความอุ่นใจ ในระหว่างที่รถกำลังแล่นไปอยู่บนถนนทั้งคู่ก็ยังรู้สึกเหมือนมีรถขับไล่ตามหลังมาตลอดแถมมันยังมีเสียงแปลกๆดังเข้ามาภายในห้องโดยสาร แต่ถึงอย่างนั้นคุณรุ้งก็ยังควบคุมสติและบอกเส้นทางคุณโจจนขับไปถึงป้อมตำรวจแห่งหนึ่ง แม้ว่าตอนนั้นเรื่องที่พวกเขาพบเจอมามันจะฟังดูน่าเหลือเชื่อเพียงใดก็ตามแต่โดยความที่บนถนนนั้นมันเปลี่ยวมากๆทั้งคู่จึงเลือกที่จะลงจากรถเพื่อเข้าไปเล่าเรื่องแปลกๆนั่นให้ตำรวจฟัง แล้วทั้งคู่ก็เลือกที่จะนั่งพักอยู่ที่ป้อมตำรวจกันเกือบๆจะชั่วโมง ก่อนที่ตำรวจนายหนึ่งจะเข้ามาบอกกับพวกเขาว่าได้วอไปบอกป้อมอื่นๆในละแวกนี้แล้ว ว่ามีรถของพวกคุณรุ้งกำลังจะสัญจรผ่านถนนสายนี้ยังไงก็ให้ช่วยกันดูแลสักหน่อย นั่นจึงทำให้ทั้งคู่รู้สึกสบายใจขึ้นในระดับหนึ่ง ก่อนที่จะตัดสินใจพากันออกเดินทางต่อ เมื่อขับรถออกมาจากป้อมตำรวจได้ประมาณ30นาที เสียงรถปริศนาที่ตามหลังพวกเขามามันก็เริ่มดังขึ้นมาให้ได้ยินอีกรอบทางคุณรุ้งที่รู้สึกกลัวก็เอื้อมมือไปจับแขนแฟนหนุ่มเอาไว้แน่น ส่วนคุณโจก็เพิ่มความเร็วในการขับขี่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดราวกับว่าพวกเขากำลังขับรถหนีอะไรสักอย่างบนถนนที่ตัดผ่านเทือกเขาแห่งหนึ่ง แต่แล้วในจังหวะนั้นเอง จู่ๆคุณโจก็ต้องหักรถหลบวัตถุบางอย่างที่วางขวางอยู่บนถนน และวินาทีนั้นมันก็มีบางสิ่งที่คล้ายกับสัตว์ป่าวิ่งออกมาจากป่าข้างทางมืดๆแต่ด้วยความเร็วที่คุณโจขับมามันจึงทำให้คุณโจหักหลบไม่ทันและเฉี่ยวเข้ากับสัตว์ตัวนั้นที่วิ่งออกมาตัดหน้ารถ รถของทั้งคู่เสียหลักไม่เป็นท่าพร้อมกับเสียงเบรกลากล้อที่ดังสนั่นไปทั่วถนนสายเปลี่ยวและเมื่อรถของทั้งคู่หยุดลงกลิ่นเหม็นไหม้ของเบรกก็ลอยคลุ้งเข้ามาภายในตัวรถ คุณรุ้งที่ยังมีสติก็รีบกวาดตามองไปรอบๆก่อนที่จะพบว่าคุณโจในตอนนั้นหมดสติไปคาพวงมาลัย และไฟหน้ารถก็สาดไปกระทบเข้ากับร่างปริศนาที่ทำให้เธอต้องอึ้งจนไม่กล้าขยับตัวไปไหนโดยคุณรุ้งบอกว่าที่ข้างนอกรถเยื้องไปทางขวามือมีร่างของชายคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ในป่ารกๆในสภาพที่ร่างกายของเขาเปลือยเปล่าไม่สวมเสื้อผ้าและมีแค่หน้ากากเหมือนกับหัวแพะสวมอยู่บนหัว ชายปริศนาเดินพุ่งเข้ามาทางหน้ารถ ก่อนที่เขาจะเริ่มเข้ามาทุบฝากระโปรงรถ โดยใช้ขวานขนาดกลางที่ถืออยู่ในมือ จามลงใส่รถของพวกเธออย่างแรง แล้วหลังจากนั้นก็มีคนแต่งตัวแปลกๆเดินออกมาจากป่าข้างทาง ก่อนที่จะเข้ามารุมทุบรถของพวกเธอด้วยกำปั้น คุณรุ้งที่ไม่รู้ว่าจะทำยังไง จึงได้แต่ส่งเสียงกรี๊ดออกมาด้วยความกลัว คุณโจค่อยๆฟื้นและได้สติคืนกลับมา เพราะเขาได้ยินเสียงอึกกระทึกครึกโครมที่ดังอยู่รอบรถ ซึ่งหลังจากที่ตื่นขึ้น เขาก็เห็นคล้ายๆกับคุณรุ้งนะครับ คือมีคนจำนวนหนึ่งกำลังใช้กำปั้นทุบรถของเขาอยู่ เขาจึงตัดสินใจเร่งเครื่องออกไปจากจุดนั้นในทันที และควบคุมสติของตัวเองเพื่อขับรถหนีออกมาจากสถานการณ์ดังกล่าว ซึ่งมันก็ถือเป็นโชคดีของพวกเขาทั้งคู่นะครับ ที่รถยังสามารถขับต่อไปได้ จะเหลือก็แต่เพียงคุณรุ้งที่ยังตกใจกับเหตุการณ์ก่อนหน้า แล้วเอาแต่ตะโกนถามคุณโจว่าเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น คุณโจจึงเอื้อมมือไปจับมือคุณรุ้งไว้แล้วพูดปลอบใจ เพราะจะให้เขาจอดรถเพื่อปลอบใจเธอในตอนนั้นก็ไม่ใช่เรื่อง หลังจากขับรถผ่านหุบเขาจนเปลี่ยนผ่านเข้าสู่เขตตัวเมือง ทั้งคู่ก็มองหาร้านกาแฟที่ดูสว่างไสว แล้วพากันจอดรถเข้าไปนั่งสั่งอะไรอุ่นๆทาน ก่อนที่จะพูดคุยถึงเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ โดยคุณรุ้งเธอก็เล่าให้แฟนฟังนะครับ ว่ามีชายใส่หน้ากากคล้ายกับแพะใช้ขวานจามใส่รถของพวกเขา แต่คุณโจกลับเห็นแค่เพียงคนจำนวนหนึ่ง ที่ใส่เสื้อผ้าสีหมองๆกำลังรุมทุบรถของพวกเขาอยู่ เมื่อนั่งสงบสติอารมณ์อยู่สักพัก คุณโจก็ตัดสินใจพารุ้งเดินทางไปที่สถานีตำรวจ เพื่อเข้าไปแจ้งความเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เนื่องจากบนรถของพวกเขายังมีร่องรอยการถูกขวานจามที่เห็นเด่นชัด และเป็นข้อบ่งชี้ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวมันเกิดขึ้นจริง ไม่ใช่ว่าพวกเขาอุปโลกเหตุการณ์นั้นขึ้นมาเอง แต่จนแล้วจนรอดตำรวจก็แค่รับเรื่องไว้เฉยๆ แถมยังทำสีหน้าเบื่อหน่ายใส่ทั้งคู่ และไม่ต้องบอกพวกเขาก็รู้นะครับว่าตำรวจคงจะไม่เชื่อเรื่องที่พวกเขานำเข้ามาแจ้ง ในคืนนั้นคุณรุ้งกับคุณโจก็รู้สึกอ่อนล้าจากการเดินทางอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งมันก็อาจจะเป็นเพราะเรื่องราวต่างๆมากมายที่เกิดขึ้น คุณโจจึงออกปากว่าจะพาขับรถไปที่บ้านของเพื่อนต่อ เพื่อที่จะไปขอค้างคืนอยู่ที่นั่นสักคืน ซึ่งคุณรุ้งก็ไม่ได้ขัดแฟนของเธอแต่อย่างใดนะครับ แม้ในใจของเธอตอนนั้นอยากจะออกจากเมืองแห่งนี้ไวๆก็ตาม แต่ด้วยความที่เธอไม่อยากให้โจขับรถในตอนกลางคืน บนถนนหนทางที่เปลี่ยวและน่ากลัวแบบนี้อีกแล้ว เธอจึงตอบตกลงตามความเห็นที่โจได้กล่าวมาข้างต้น ทั้งคู่ตัดสินใจซื้ออาหารจากร้านสะดวกซื้อ เอามานั่งทานกันบนรถแทนมื้อเย็น พอทานเสร็จก็รีบขับรถไปที่บ้านเพื่อนของโจ โดยเพื่อนคนนั้นเขาจะเป็นผู้ชายที่มีชื่อว่าโทนี่ และบ้านของเพื่อนก็จะมีลักษณะเหมือนกับบ้านฝรั่งตามชนบทที่เราเห็นในหนัง คือมีการทำแปลงเกษตรเอาไว้อยู่รอบพื้นที่บ้าน และบ้านของชาวบ้านคนอื่นก็จะอยู่ถัดออกไปอีกค่อนข้างไกล คุณรุ้งบอกว่าตอนที่ขับรถเข้าไปยังพื้นที่บ้านของโทนี่ บรรยากาศมันดูมืดและเงียบเหงาเป็นพิเศษ จะมีก็แต่เพียงแสงสว่างเล็กๆน้อยๆและควันจากปล่องไฟของบ้านโทนี่ที่ลอยคลุ้งออกมา ซึ่งมันบ่งบอกให้รู้ถึงการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิต และโทนี่เขาก็รอที่จะเปิดประตูบ้าน เพื่อออกมาต้อนรับแขกในยามราตรีทั้งสองด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส หลังจากที่ทุกคนเข้ามาภายในตัวบ้านแล้ว คุณโจก็เริ่มเล่าเรื่องแปลกๆที่เจอมาให้โทนี่ฟัง ซึ่งหลังจากที่โทนี่ฟังจบ เขาก็ดูเหมือนจะไม่ได้มีท่าทีตกใจอะไรนัก คุณโจจึงถือโอกาสถามกับเจ้าถิ่นอย่างโทนี่ ว่าเขาอาศัยอยู่ที่นี่มาตั้งนานแล้ว เคยเจออะไรแปลกๆแบบที่เล่ามาให้ฟังบ้างหรือเปล่า บรรยากาศในเวลานั้นเหมือนกับรายการโชว์ที่ออกอากาศตามโทรทัศน์ ที่มีเตาผิงไฟกำลังลุกโชนเป็น backdrop และถูกจัดแสงด้วยไฟดาวไลท์โทนอุ่น โดยมีโทนี่เป็นแขกรับเชิญผู้ถ่ายทอดเรื่องราวสยองขวัญ ซึ่งตอนนั้นเขาก็เริ่มเล่าให้ฟังว่าแรกเริ่มเดิมทีในเมืองแห่งนี้ มีกลุ่มคนที่นับถือลัทธิซาตาน และในช่วงที่โทนี่อายุได้ประมาณ10 ขวบ ก็มีข่าวลือจนทำให้คนในเมืองตื่นกลัวลัทธิดังกล่าว โดยเฉพาะพวกเด็กๆ เนื่องจากมีข่าวว่าคนในลัทธิพวกนี้ จับเด็กไปฆ่าเพื่อประกอบพิธีบูชายัญ ในช่วงนั้นโทนี่ก็เหมือนกับเด็กคนอื่นๆที่กลัวเรื่องพวกนี้ จนกระทั่งมีอยู่คืนหนึ่ง ที่โทนี่ต้องเดินออกจากบ้านของตนเอง เพื่อไปยังบ้านของทวดที่อยู่ตรงข้ามกัน แต่ปัจจุบันบ้านหลังนั้นถูกรื้อถอนออกไปแล้วนะครับ นับตั้งแต่ทวดของโทนี่เสียชีวิตไป โดยโทนี่บอกว่าในคืนดังกล่าว ระหว่างที่เขากำลังเดินข้ามไปยังบ้านของทวด โทนี่ก็ใช้ไฟฉายที่พกติดตัวมาด้วย ส่องไปยังบ้านของทวดเพื่อให้แสงสว่างในการนำทาง แล้วเขาก็ดันเหลือบไปเห็นเข้ากับชายเปลือยกาย ที่สวมหน้ากากคล้ายกับหัวแพะกำลังยืนด้อมๆมองๆอยู่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งภายในเงามืดๆ โทนี่บอกว่าเขารู้สึกขนหัวลุกขึ้นมาทันทีที่เห็นชายคนนั้น และเขาก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นผีหรือวิญญาณ แต่มันน่ากลัวราวกับฆาตกรต่อเนื่อง และหลังจากที่ในหัวของเขาประมวลผลอย่างรวดเร็วเป็นที่เรียบร้อย เขาก็รีบหันหลังแล้วเดินวกกลับมาที่บ้านของตนเอง ก่อนที่จะเร่งฝีเท้าอย่างเต็มกำลัง และเมื่อเข้าไปภายในบ้านได้ เขาก็ปิดประตูเสียงดังจนพ่อกับแม่ต้องวิ่งเข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ตอนนั้นโทนี่ก็ยังไม่ได้ตอบอะไรกลับไปนะครับ ก่อนที่เขาจะรีบวิ่งไปปิดหน้าต่างทุกบานที่เปิดอยู่ แล้วค่อยบอกกับพ่อและแม่ว่าอย่าออกไปข้างนอก พวกลัทธิประหลาดในข่าวมันอยู่ที่นี่ โทนี่จำได้แม่นว่าหลังจากที่พ่อได้ยินสิ่งที่โทนี่บอกท่านก็ไม่ได้ซักไซ้อะไรต่อ โดยตอนนั้นโทนี่เห็นว่าพ่อเดินไปหยิบเอาพระคัมภีร์ที่มีเอาไว้ติดบ้านหนึ่งเล่มออกมานั่งสวดภาวนาแล้วพ่อก็สวดอยู่อย่างนั้นนานมากๆจนคุณแม่ต้องเข้ามาพาโทนี่ไปเข้านอนและสิ่งที่เกิดขึ้นเขาก็บอกว่าเขาไม่เคยเห็นคุณพ่อของเขาเป็นแบบนี้มาก่อนสักครั้งในชีวิต ในช่วงเช้าของวันต่อมาหลังจากที่โทนี่ตื่นขึ้น เขาก็รีบเดินไปหาทวดอยู่ที่บ้านเพื่อเล่าสิ่งที่เขาพบเจอมาเมื่อคืนให้ทวดฟัง แต่ทวดกลับไม่มีทีท่าตกใจออกมาให้เห็นแต่อย่างใดก่อนที่ทวดจะบอกว่าในสมัยหนุ่มๆทวดก็เคยเจอกับคนพวกนี้เช่นกัน เมื่อวันเวลาผ่านไป หลังจากที่โทนี่อายุมากขึ้นเขาก็พยายามถามกับพ่อและแม่ของเขานะครับว่าทำไมตำรวจถึงไม่เข้าจับกุมคนพวกนี้คุณพ่อจึงอธิบายให้เขาฟังว่าที่ลัทธิดังกล่าวมันอยู่มาได้ถึงทุกวันนี้เพราะไม่เคยมีใครหรือตำรวจคนไหนพบหลักฐานแม้ว่าจะมีข่าวคนหายให้ได้ยินเป็นประจำในเมืองแห่งนี้ก็ตาม พอมีชาวบ้านเข้าไปสอบถามกับคนที่คาดว่าจะอยู่ในลัทธิ มันก็จะอ้างว่าเป็นคนอื่นที่อยู่นอกลัทธิที่ก่อเหตุแล้วโยนความผิดมาให้พวกคนในลัทธิก็เท่านั้น เมื่อคุณดุงกับแฟนได้รับฟังสิ่งที่โทนี่เล่ามาคุณโจก็ถามกับเพื่อนออกไปด้วยความสงสัยว่าทำไมโทนี่ยังอาศัยอยู่ที่เมืองแห่งนี้อยู่ ซึ่งโทนี่เขาก็อธิบายเพียงสั้นๆแค่ว่าเขาเกิดและเติบโตในตระกูลที่มีบ้านและที่ดินอยู่ในที่นี่ตัวเขาเองจึงไม่อาจจะทิ้งเมืองแห่งนี้ไป เช่นเดียวกับคนในลัทธิพวกนี้ที่ไม่อาจจะละทิ้งความเชื่อเหล่านี้ไปได้ หลังจากดื่มกาแฟพูดคุยเล่นกันอยู่สักพัก โทนี่ก็ให้คุณรุ้งกับแฟนไปนอนอยู่ที่ห้องรับแขกส่วนเขาก็จะขอตัวกลับขึ้นไปนอนบนห้องนอนของตนเอง โดยคืนนั้นคุณรุ้งก็ถึงกับออกปากกับโจเลยนะครับว่าเธอจะไม่ขอมานอนค้างคืนในเมืองที่น่ากลัวเช่นนี้อีกแล้วและพรุ่งนี้คุณโจก็ต้องพาเธอออกไปจากเมืองแห่งนี้แต่เช้าให้ได้ ในเช้าของวันต่อมาคุณโทนี่ก็ตื่นมาเตรียมอาหารเช้าให้พวกเขาทั้งคู่แต่เช้าและหลังจากที่ทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยพวกเขาก็กล่าวขอบคุณโทนี่ด้วยความสุภาพ และโทนี่ก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจ ว่าเหตุการณ์ร้ายๆที่เกิดขึ้นมันทำให้ทั้งคู่นอนหลับอย่างไม่สนิทใจนักโทนี่จึงไม่ได้เหนี่ยวรั้งให้ทั้งคู่อยู่เที่ยวที่นี่ต่อ ก่อนที่จะเริ่มออกเดินทางกันโทนี่ก็พูดทีเล่นทีจริงกับคุณโจประมาณว่า ทีหลังหากจะเดินทางมาที่เมืองแห่งนี้อย่าลืมพกปืนหรือพระคัมภีร์ติดรถมาด้วยล่ะ ทางคุณรุ้งที่ได้ยินก็ไม่ขำกับมุกที่โทนี่เล่นนะครับเพราะเธอยังจำภาพเหตุการณ์หลอนๆที่เกิดขึ้นได้เป็นอย่างดี ทั้งสองฝ่ายกล่าวคำร่ำลาตามมารยาทก่อนที่คุณรุ้งกับคุณโจจะเดินมาขึ้นรถแล้วเตรียมขับออกมา แต่ในจังหวะที่รถของทั้งคู่กำลังเคลื่อนตัวออกไปจากบ้านของโทนี่บรรยากาศในช่วงเช้าของวันนั้นมันก็ทำให้คุณรุ้งมองเห็นพื้นที่โดยรอบได้ชัดเจนมากขึ้น และสิ่งที่ดึงดูดความสนใจของเธอมากที่สุดก็คือ หัวแพะสตาฟที่ถูกนำมาประดับไว้บนหน้าบันของหลังคาบ้าน ซึ่งมองดูแล้วมันก็ชวนให้นึกถึงคนในลัทธิประหลาดนั่น แต่คุณรุ้งก็ไม่กล้าที่จะทักให้แฟนหันขึ้นไปดูนะครับ เพราะกลัวว่าเขาจะนำเรื่องนี้ไปถามกับโทนี่แล้วผิดใจกัน นอกจากนี้โทนี่ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีกับพวกเขามากๆหลังจากจบทริปครั้งนั้นมาได้ราวๆเดือนเศษๆอยู่ดีๆคุณรุ้งก็นึกถึงเมืองพิศวงนั้นขึ้นมา ก่อนที่เธอจะลองค้นหาข้อมูลตามอินเทอร์เน็ต แล้วก็พบว่ามันมีข่าวคนหายที่เพิ่งจะเกิดขึ้นไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน นอกจากนี้มันยังมีข่าวคนหายในทำนองเดียวกันอีกหลายข่าว นั่นจึงเป็นข้อย้ำเตือนว่าเธอจะไม่มีทางกลับไปยังเมืองแห่งนั้นเป็นครั้งที่สองอีก ซึ่งหลังจากที่ผมได้อ่านเรื่องราวที่คุณปลาส่งเข้ามาจบ ผมนี่ถึงกับต้องไปหาข้อมูลต่อเลยนะครับว่าไอ้ขนหัวแพะที่พูดถึงภายในเรื่องมันคืออะไร ก่อนที่จะไปพบกับข้อมูลที่น่าสนใจอยู่อันหนึ่ง นั่นก็คือบาโฟเมตหรือซาตานในร่างแพะผู้ต่อต้านพระเจ้านั่นเอง คือถ้าใครเคยเล่นเกมในตำนานอย่าง Ragnarok Online ก็น่าจะรู้จักกันดีว่าบาโฟเมตมันมีหน้าตาเป็นอย่างไร และตามข้อมูลที่ผมไปสืบค้นมาเนี่ยบาโฟเมตจะถือเป็นเทพที่ว่ากันว่ามีเหล่าอัศวินเทมพลาบางส่วนแอบเคารพบูชากันอย่างลับๆแต่เนื่องจากเทพตนนั้นถือเป็นตัวแทนแห่งความนอกรีต พระเจ้าฟิลิปที่5แห่งฝรั่งเศสจึงสั่งให้มีการจับตัวอัศวินเหล่านั้นมาทรมานอย่างโหดเหี้ยม เพราะเขาถือว่าผู้ที่นับถือบาโฟเมตเป็นศัตรูต่อศาสนาคริสต์แต่ข้อมูลเหล่านี้จะจริงเท็จประการใดตัวผมก็ไม่สามารถบอกได้นะครับ และคนที่จะให้คำตอบกับเรื่องนี้ได้ดีที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นกลุ่มคนที่เข้าร่วมลัทธิดังกล่าวใช่ไหมล่ะครับ งั้นเอาเป็นว่าท่านใดที่พอจะมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ก็ลองคอมเมนต์ข้อมูลที่ท่านมีเข้ามาหน่อยนะครับ ว่าความเชื่อสุดโต่งของลัทธิดังกล่าวมันโหดร้ายเหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในเรื่องนี้หรือไม่ ก่อนจากกันไปในวันนี้ท่านใดที่อยากแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกของท่านสามารถส่งเรื่องราวของท่านมาที่ช่องของเราได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับพร้อมทั้งอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับและหากท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเสพประสบการณ์หลอนหรือเรื่องราวขนหัวลุก ขอให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความหลอนให้กับทุกท่านนะครับขอบคุณครับ